สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวบอกว่าแก้วสรรออกบทความมันมาแล้วโว้ย เนื้อหาใจความเริ่มต้น ไทยโพสต์บอกว่านายแก้วสรรอติโพธิซึ่งเคยเป็นรองอธิการบดี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อาจารย์แก้วสรรได้ออกบทความเรื่องมันมาแล้วโว้ย โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับ อาจารย์แก้วสรรบอกว่าอย่างนี้ครับ อย่าไปมองเลยครับ ว่าเป็นพวกนั้นพวกนี้ เราเนี่ยคนไทยด้วยกัน อนาคตที่ผมพูดไปจะสร้างได้ต้องสามัคคีกัน อดีตก็ให้มันเป็นอดีตไป ที่พูดเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมความจำเสื่อมยังจำได้หมดนะครับ แต่ผมว่าเราต้องอยู่กับปัจจุบันเพื่ออนาคตให้จงได้ ทักษิณชินวัตร 22 สิงหาคม Vision Thailand ที่พูดมาตั้งแต่ต้นเนี่ย อาจารย์แก้วสรรตั้งคำถามแล้วก็จะตอบคำถามด้วยตนเอง คำถามแรกครับ อาจารย์ครับอาจารย์เคยขึ้นเวทีเป็นตัวอภิปรายหลักให้กับกปปส.มาวันนี้พร้อมจะสามัคคีกับพวกแดงตามที่ทักษิณเขาขอร้องหรือไม่ คำตอบของอาจารย์แก้วสรรก็คือว่า ผมว่ากปปส.เนี่ยก็เหมือนชาวบ้านบางระจันนะครับ ลุกขึ้นมาจับมือกันสู้กับพม่าพม่าไปแล้วเนี่ยเราก็กลับไปทำนากันเหมือนเดิม ทางกลุ่มนปช.เนี่ยผมว่าเขาก็เหมือนกันกับเรานี่แหละครับปัญหาวันนี้ไม่ได้อยู่ที่พวกเราทะเลาะกันอีกแล้ว คำถามต่อมา ถามว่าแล้วปัญหาวันนี้มันอยู่ตรงไหนล่ะครับ คำตอบของอาจารย์แก้วสรรก็คือว่าอยู่ที่ตัวคุณทักษิณเองนั่นแหละครับ ตั้งหลักทำตัวแสดงอำนาจบารมีเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริง อย่างนี้เนี่ยเป็นปัญหามาก วิธีคิด วิธีทำการเมืองของทักษิณที่เรียกกันว่าระบอบทักษิณจะทำบ้านเมืองปั่นป่วนแล้วก็เสียหายหนักอีกรอบหนึ่งแน่ๆครับ คำถามต่อมาครับและอะไรคือตัวตนของระบอบทักษิณครับ อาจารย์แก้วสรรตอบว่าอย่างนี้ ระบอบนี้เนี่ยจะเอาเงินมาลงทุนสร้างอำนาจ เอาอำนาจไปยึดสื่อสร้างความเชื่อพร้อมกับอุปถัมภ์ชาวบ้านด้วยประชานิยม ทั้งหมดเนี่ยส่งผลให้เป็นคะแนนในการเลือกตั้งและไปเพิ่มพูนอำนาจเมื่อได้อำนาจก็เอาไปสร้างเงินจนเกิดเป็นคอร์รัปชันหลากหลายตามมา คำถามต่อมาครับเอาเงินสร้างอำนาจเอาอำนาจสร้างเงินเอาอำนาจสร้างพวกแล้วก็เอาพวกมาสร้างอำนาจเป็นปฏิสัมพันธ์กันแบบนี้แล้วใครจะไปสู้ได้ล่ะครับ อาจารย์แก้วสรรตอบว่าอย่างนี้ครับครับ โผล่มาแค่สมัยเดียวเนี่ยพวกบ้านใหญ่ก็ต้องเข้ามาซบเปิดเป็นสาขาพรรคตามทำเลต่างๆเต็มไปหมดเราก็เปิดเซเว่นเลยนะครับ เลือกตั้งสมัยที่2ไทยรักไทยก็ชนะท่วมท้นเลย พอซื้อพรรคความหวังใหม่มาสมทบด้วยอำนาจก็เต็มที่เลยทีเดียวส่วนพวกที่เป็นแค่ร้านโชห่วยหรือว่าร้านโบราณเนี่ยพอผ่านไปไม่กี่สมัยก็ตายไปจนวันนี้ไม่เหลือแล้วนะครับ คำถามต่อมาครับ มาวันนี้ทักษิณต้องคิดต้องทำเป็นระบอบอย่างนี้อีกหรือเปล่าครับ คำตอบก็คือแน่นอนครับ ตัวแพทองธารเนี่ยจะเล่นแค่ในระบบไปตามบทเท่านั้นเอง แต่ว่าตัวระบอบทั้งระบอบต้องจัดการและสื่อสารชัดโดยทักษิณ ผมว่าภายในเวลา1 ปีเนี่ยเดี๋ยวคุณดูเองก็แล้วกัน เขาจะซื้อคนยึดสื่อยึดส่วนราชการและมวลชนได้มากมายขนาดไหนวันนี้ มีเงินเต็มถังทุนที่จะเข้ามาร่วมลงทุนก็กีบกราฟเข้ามาแล้ว คำถามต่อครับ ถามว่าเขาทำยังไงครับ คำตอบคือเขาเอาอำนาจรัฐไปทำนุบำรุงธุรกิจ2ธุรกิจให้อ้วนท้วนก่อน คลื่นสัญญาณชินแซทก็เจรจา FTA เปิดตลาดไปทั่วอินโดจีนออสเตรเลียและก็นิวซีแลนด์ ครั้นเมื่อไทยให้พม่ากู้ดอกเบี้ยต่ำเพื่อซื้อสินค้าบริการจากประเทศไทย เขาก็ไปเจรจาตกลงให้พม่าขอเช่าสัญญาณดาวเทียมชินแซทด้วย แล้วก็มาสั่งฝ่ายไทยให้ตกลงให้พม่ากู้ไป 1,000 ล้านบาทเพื่อการเช่าสัญญาณนี้ ส่วน AIS ก็มีการแก้สัญญาเอื้อประโยชน์โดยมิชอบไปหลายขนาดเช่นกัน รวมแล้วเนี่ยรัฐเสียหายกว่าแสนล้านนะครับ พอธุรกิจทั้งสองเนี่ยอ้วนได้ที่แล้วชินวัตรก็ขายหุ้น 41% ของตนให้กับเทมาเซก ยกล็อตไปเลย ตอนแรกที่ยังขายไม่ได้เนี่ยเพราะติดกฎหมายห้ามต่างชาติถือหุ้นเกิน25%เขาก็ไปใช้มือของขี้ข้าในสภาเนี่ยแก้กฎหมายยกเพดานขึ้นไปถึงครึ่งหนึ่งก่อน แล้วขายได้เงิน 72,000 ล้านบาทภาษีก็ไม่ยอมเสีย ไอ้พฤติการอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่คอร์รัปชันธรรมดาประเภทกินสินบาทค่าสินบนหรือว่าชงเองกินเองนะครับ แต่เป็นความกล้าได้กล้าเสียทุ่มลงทุนซื้อคนเป็นหมื่นล้านจนเป็นวิสาหกิจสีแดงใช้อำนาจระดับสูงเข้าไปเขมือบกินบ้านกินเมืองกันเลยทีเดียว ส่วนเรื่องชินคอปเนี่ยเมื่อพิสูจน์ได้ว่าหุ้นชินทั้งหมดยังเป็นของนายกรัฐมนตรีกับภรรยา และมีการเอื้อประโยชน์โดยมิชอบหลายประการศาลก็สั่งยึดกำไรที่ได้จากการขายหุ้นให้เป็นของรัฐทั้งหมด คิดเป็นเงินรวมทั้งสิ้น 47,373 ล้านบาท คำถามต่อมาครับ เขาซุกหุ้นชินในชื่อลูกชายลูกสาวใช่ไหมครับ คำตอบคืออย่างนี้ครับ ทั้งชินคอปและก็สนามกอล์ฟอัลไพน์เนี่ยเดิมทีใช้ชื่อของคนสวนกับคนขับรถก่อน พอต่อมาก็เปลี่ยน มาใช้ชื่อลูกชายให้ลูกชายมีชื่อถือหุ้นชินคอปร่วมกับน้องสาวคนโต ส่วนแพทองธารพอโตแล้วก็เอ็นดูใช้ชื่อถือหุ้นอัลไพน์กอล์ฟด้วย พอปี 2567 เนี่ยเธอโตเต็มที่แล้ว มีซอฟต์พาวเวอร์ชัดเจนแล้ว ก็ให้รับซุกตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกจนกำลังจะเกิดคดีซุกพรรคครอบงำพรรคอีกหนึ่งคดีนี่แหละครับ คำถามต่อมาครับ บ้านเมืองข้างหน้าจะปั่นป่วนไหมครับ คำตอบเป็นอย่างนี้ครับ เขาควรจะเลี้ยงหลานอยู่เงียบๆให้คำปรึกษาแนะนำลูกสาวอยู่ห่างที่เหลือเนี่ยก็ให้พรรคเพื่อไทยกับลูกมีอิสระว่ากันไป ถ้าเกิดทำอย่างนี้เนี่ยคงไม่มีใครว่าเขาได้หรอกครับ อย่างผมเองนี่จะรูดซิปปากเลยนะ แต่ไม่เห็นรอยโผล่ออกมาจากร่องเดิมเป็นทางแถมมีเกล็ดร่วงให้เห็นด้วยอย่างนี้เนี่ย ก็ต้องออกมาบอกกล่าวกันในวันนี้เป็นธรรมดานะครับว่ามันมาแล้วโว้ย คำถามต่อมาครับ แล้วที่เขายอมรับผิดขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ยแสดงว่าเขากลับเนื้อกลับตัวแล้วไม่ใช่เหรอครับ คำตอบเป็นอย่างนี้ครับ ได้ลดโทษถึง7ปีเหลือปีเดียวก็เป็นบุญล้นเหลือแล้วนะครับแต่กลับไปใช้อิทธิฤทธิ์ไม่ยอมติดคุกเลยแม้แต่วันเดียวอย่างนี้ก็ชัดเจนว่านิสัยเดิมเนี่ยยังฝังแน่นอยู่ ลงรากลึกมากด้านอารมณ์ก็อาจจะแค้นมากๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงขอสรุปจบท้ายให้ชัดเจนว่าทุกวันนี้คนไทยเราเขาไม่เอาอดีตมาทะเลาะกันแล้วครับ ไม่ต้องมาแสดงความเป็นห่วงอะไรหรอกครับมีแต่อดีตกับปัจจุบันของท่านนั่นแหละครับที่เราไว้ใจได้ยากจริงๆว่าจะทำให้บ้านเมืองกับลูกหลานหมดอนาคตหรือไม่นะครับ